เอาเจอกันพี่น้อง หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ดูเนาะ ก็ 2 วัน โอ้ ยากพี่น้อง ยากกับเวียกกับงาน คลิปนี้ก็เลยได้โอกาสกลับมา หลังจากกลับมาก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมพี่น้องเอ้ย ก็แปลงนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมมาแหละ ก็เป็นแปลงนาของผมเอง ตรงนี้นี่ก็เท่าเดิมพี่น้อง เท่าเดิม ล้มหน่อยนึง ในจุดนี้ ล้มหน่อยนึง ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ก็สำหรับวันนี้ก็วันที่ 13 เนาะ 13 ตุลาคมพี่น้อง 13 ตุลาคม พี่น้องดูเบิ่งฮวงข้าวพี่น้อง ดูรวงข้าว ก็มันก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามีใครทำให้ เฮ็ดให้มันใหญ่กว่านี้ได้บ่พี่น้อง <laughs> มันก็คือสิบ่มีเนาะ ถามว่าฮวงมันใหญ่บ่ มันก็ผมมองว่าก็ธรรมดา ธรรมดาพี่น้อง ธรรมดา ธรรมดา เขาเรียกว่ามัน ฮวงข้าวมันก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละเนาะ มันก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละ ถ้าต้นข้าวมันสมบูรณ์นี่ ก็วันนี้วันที่ 13 เนาะ วันนี้วันที่ 13 ก็เริ่มพี่น้อง เริ่มเห็นความชัดเจนพี่น้อง เริ่มเห็นความชัดเจน เนี่ย รวงข้าวก็ เนี่ย เริ่มถอดทั่วแล้วพี่น้อง เริ่มถอดทั่ว เห็นปะ นะ เริ่มถอดทั่วแล้ว ก็นี่แหละพี่น้อง ผมถึงบอกกับพี่น้องเสมอ บอกเทคนิควิธีการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยฮับฮวง อันนี้นี่แปลงนี้นี่เป็นสูตรปุ๋ยที่ผมใส่นี่คือสูตร 15 15 ผสมยูเรีย ผสม 0060 พี่น้อง ส่วนจะมากจะน้อยนี่ผมก็ไม่ล็อกสูตรตายตัวพี่น้อง แต่ว่าแนวใดแนวใดก็ผสมพี่น้อง ผสม แต่คือผมจะผสมบางทีนี่ก็ใส่ยูเรีย 1 ใส่ยูเรีย 1 ใส่ 15 1 ใส่ 0060 2 อะไรประมาณนั้น หรือบริเวณไหนที่มันไม่ค่อยสวยก็จะใส่ยูเรีย 2 15 1 ไอ้ 0060 ไอ้ครึ่งหนึ่งอะไรแบบนั้นนะพี่น้อง ผมจะปรับใช้หน้างานพี่น้อง คือจั่งบริเวณที่มันงามๆ แถวนี้ สวยๆ แถวนี้ ก็ผมก็เน้นตัวท้ายพี่น้อง เน้นตัวท้าย ยูเรียผมก็ลดลงหน่อย ฮวงข้าวก็อย่างที่เห็นพี่น้อง พี่น้องว่าใช้ได้ไหมนี่พี่น้อง ฮวงข้าวประมาณนี้ใช้ได้บ่ นี่ผมว่าก็โอเคนะพี่น้อง ก็โอเคได้ผมว่า นี่ฮวงข้าวก็ถือว่า พอควรพอประมาณพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่ามันก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละ สิเอาให้มันใหญ่ให้มันดกกว่านี้ มันสิได้บ่พี่น้อง มันก็คือสิบ่ได้เนาะ ก็เนื่องด้วยไอ้พันธุกรรม เนื่องด้วยไอ้ เขาเรียกว่าสายพันธุ์ สายพันธุ์ของข้าว มันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ค่าเฉลี่ยของไอ้ข้าวมะลิ 105 ก็ มันก็จะอยู่ราวๆ 400 ถึง 500 ถ้าใครทำได้ดีก็อาจจะขึ้นไปถึง 600 แค่นั้นแหละพี่น้อง แต่ก็หมดบืนนั่นแหละ มันคงจะไม่ถึงหรอกไอ้ที่เขาบอกว่า 1 ไร่ได้ 1 ตันนะ <laughs> คือสิยากอยู่พี่น้อง โดยเฉพาะภาคอีสานเฮานะ ก็มี FC ก็ถามเข้ามาคือกัน บอกว่า ไอ้จริงไหมเพิ่นว่า ไอ้มีไอ้ที่เขาพูดว่าเฮ็ดนามะลิ 105 นี่ ทำข้าว ปลูกข้าว 1 ไร่ได้ 1 ตันเพิ่นว่า กับผมก็บ่ทันได้เคยเห็นพี่น้อง ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ แต่ก็มีแต่เขาว่า มีแต่เขาว่ามา แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมก็มองว่าคงสิบ่ได้ดอกพี่น้อง 1 ไร่ 1 ตันเนี่ยคงสิบ่ได้ดอก ไผสิว่าแนวใดก็ซ่าง โดยเฉพาะภาคอีสานเฮานี่มาเฮ็ดเบิ่งโลดพี่น้อง เฮ็ดข้าวนาปีนี่ ถ้าน้ำฝนนี่ เฮ็ดเบิ่งโลด เจ้าบ่ได้ดอก คือมันเอาแน่เอานอนไม่ได้พี่น้อง เอาแน่เอานอนไม่ได้ คือถ้ามันหน้างานจริงๆ มันบ่คือกันพี่น้อง หน้างานจริงๆ น่ะมันต้องยืดหยุ่น เดี๋ยวฝนดีฝนแล้ง ฝนล่า ฝนมาช้า มันยากนำแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ โดยทั่วไปนี่คือทางด้านพันธุกรรมของไอ้มะลิ 105 เนี่ย มันก็ให้ผลผลิตต่ำอยู่แล้วนะ แล้วถ้าจะไปให้มันผลผลิตสูงเนี่ย มันคงจะเป็นไปได้ยาก ก็คือค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณ 400-500 600 โลต่อไร่แค่นั้นแหละพี่น้อง คือสิบ่ได้หลายไปมากกว่านี้ดอก เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้ดอก มาเฮ็ดเบิ่งโลดพี่น้อง บ่เชื่อผมอะ แต่ก็คือว่าเนาะ ก็มีบางคนก็บอกว่าเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง <laughs> แต่สำหรับผมนี่ ที่ผ่านๆ มานี่มันบ่ได้พี่น้อง มันไม่ได้ 400 500 นี่คือแบบสุดๆ เลยเด้พี่น้อง สุดๆ เลยเด้ มะลิ 105 นี่ มันไม่เหมือนข้าวไอ้ นาปังเลยพี่น้อง ข้าวนาปังอะพี่น้องไปสังเกตดูเลย ข้าวนาปังโดยเฉพาะสายพันธุ์อื่นน่ะ ที่เขาเอิ้นว่าข้าวเวียดนาม ข้าวอิหยังซุมนั้นน่ะ คือเนื่องด้วย คือข้าวนาปีนะมันมีตัวแปรพี่น้อง มีตัวแปรหลายๆ อย่าง มันหมุนแปร ผลผลิตจะมากจะน้อย มันจะหมุนแปรเปลี่ยนผันไปตามสภาพอากาศ สภาพอากาศแต่ละปี แต่ละปีมันก็บ่คือกันแม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะการจัดการน้ำ การจัดการหญ้า การจัดการวัชพืช มันก็เลยบ่คือกันแต่ละปีพี่น้อง มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้ 1 ไร่ได้ 1 ตัน มันจึงเป็นเรื่องยากพี่น้อง มันเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าใครคิดจะทำก็ลองลงมือเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ลองลงมือทำดู เดี๋ยวก็จะรู้เองพี่น้อง มันก็จะรู้เองเนาะ แต่สำหรับผมนี่ เฮ็ดบ่ฮอดดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดบ่ฮอดดอก 1 ไร่ 1 ตันเนี่ย ถ้าเป็นไอ้มะลิ 105 นี่ เบิ่งทรงแล้วนี่มันคือสิบ่ฮอดพี่น้อง ก็วันนี้วันที่ 13 เนาะ นี่แหละพี่น้อง ที่ผมเคยพูดให้พี่น้องได้ฟังได้ดูได้ชมกันเสมอว่า การใส่ปุ๋ยรับฮวง การใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย แต่ละปีเนี่ยคือเราจะต้องดูค่าเฉลี่ย จดบันทึกอะไรพี่น้อง จดบันทึกว่ารวงข้าวของเราเนี่ยมันถอดรวงในช่วงไหนนั่นแหละ นี่แหละ มันเขาเรียกว่ามันเป็นที่ประจักษ์แล้วอะ เพราะว่าก็มีบางคนก็คือยังไม่เข้าใจนะพี่น้อง บ่ทันได้เข้าใจนะ คือการใส่ปุ๋ยรับฮวงนะ ผมบอกว่าคือมันต้องดูหน้างาน ต้องเบิ่งหน้างานเป็นหลักแม่นบ่ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงกลางเดือน กลางเดือนกันยา แม่นบ่ล่ะ แต่ทีเนี้ยผมก็ย้ำไปแล้วว่าบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณที่ข้าวมันแคระแกร็นเนี่ย เราจำเป็นต้องใส่ก่อน ใส่ก่อนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นข้าวเนี่ยมันสมบูรณ์กว่าเก่า เพื่อให้มันทันเวลา ทันกับฤดูกาล ทันกับช่วงแสง ทันกับสภาพอากาศพี่น้อง คือไม่ต้องไปรอให้มันกลมนั่นแหละพี่น้อง ผมถึงว่าคือการใส่ปุ๋ย หรือไม่ก็บริเวณไหนที่ข้าวมันสมบูรณ์ แข็งแรง ต้นใหญ่ ต้นสูง ต้นโตอยู่แล้วเนี่ย เฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่เร็วพี่น้อง เราก็รอให้มันกลมในช่วงกลางเดือนกันยา แล้วค่อยใส่ก็ได้แม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ คือมันต้องพยายามยืดหยุ่นพี่น้อง เพื่อให้มันทันกาลทันเวลา ผมบอกว่าคือใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่เร็ว ใส่เร็วมันได้ประโยชน์กว่าใส่ช้าเด้พี่น้อง เพราะอิหยังผมจึงว่าจั่งซี้ ก็นี่แหละพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราใส่ช้า ไปใส่ในช่วงปลายกันยา หรือว่าต้นตุลา เลยวันที่ 25 กันยาแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ มันบ่ทันกินเด้พี่น้อง เห็นบ่ แต่วันนี้วันที่ 13 นะ มันถอดฮวงจนสิหมดนาแล้วเนี่ย เห็นบ่ มันถอดรวงจนจะหมดนาแล้วเนี่ย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีเวลากินปุ๋ยแค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์เอง มันสิทันการบ่ล่ะพี่น้อง มันสิเสี่ยงสิเฮ็ดให้ข้าวมันล้ม บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง คือถ้า ผมบอกว่าคือข้าวนาปีนี่ คือถ้ามันช้ามากเกินไปเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง ปล่อยเลยก็ได้ ปล่อยเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่ทำนาเป็นปีแรกนี่พี่น้อง เฮ็ดนาเป็นปีแรกนี่ ต้องพยายามจดบันทึกไว้พี่น้อง จดบันทึกไว้ว่าแต่ละปีแต่ละปีนี่ข้าวของเรามันถอดรวงในช่วงวันที่เท่าไหร่ ลักษณะข้าวมันเป็นยังไง ใส่แล้วข้าวล้มไหม ข้าวเม็ดดำเม็ดด่างไหม ข้าวมันงามบ่ เม็ดมันสวยบ่ ฮวงมันดกบ่ คือจั่งแบบนี้ แบบนี้พี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็สูตรปุ๋ย 15 15 15 ผสม 0060 ผสม 4600 เห็นบ่ พอฮวงข้าวมันออกมา มันเป็นแบบนี้ มันเป็นที่น่าพอใจไหมพี่น้อง มันเป็นที่น่าพอใจบ่ ผมว่ามันก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะนี่ เพราะฉะนั้นนี่เห็นบ่ นี่แหละเป็นตัวอย่างพี่น้อง ตัวอย่างจริงๆ เลยนี่ สำหรับใครที่จะเอาไปใส่ปุ๋ยฮับรวงในปีหน้า ก็ลองเอาสูตรปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง 4600 15 15 15 แล้วก็ 0060 ผสมลงไปเลยพี่น้อง ผสมลงไปเลย อย่างละกระสอบก็ได้พี่น้อง อย่างละกระสอบก็ได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะขี้เกียจมาตวงมาอันนั้นเนาะ แต่สำหรับผมกะ คือผมกะสิย่างสำรวจก่อน บริเวณไหนที่ข้าวมันสวย ผมก็จะเน้นตัวท้ายหน่อย เน้น 0060 เยอะหน่อย แต่ถ้าบริเวณไหนที่ข้าวมันบ่ค่อยสวย ผมก็จะเน้นยูเรียหน่อย ผมสิเฮ็ดแบบนี้เอาพี่น้อง เพราะว่ามันจะได้ประโยชน์เต็มที่กว่าที่เราผสมสำเร็จ ถ้าเฮาผสมสำเร็จเลย มันก็ดีตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องไปซีเรียสตักในท่งนาแม่นบ่ล่ะ เพราะเฮาผสมมาจบ เฮาก็หว่านอย่างเดียว มันก็ดีแบบนั้น แต่ข้อเสียของการผสมเสร็จปุ๊บเอามาใส่นี่ คือบางพื้นที่นะที่ข้าวมันไม่งามนะพี่น้อง มันสิบ่ค่อยตอบโจทย์ปานใด แต่ก็คือว่าแหละพี่น้อง สะดวกไผสะดวกมัน ผมก็ได้แค่แนะนำแล้วก็นำเสนอจากที่ผมได้ทำมา ผลงานมันก็จะประมาณนี้พี่น้อง ผลงานก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ย หม่องนี้ล้มพี่น้อง ล้มหน่อยนึง บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ก็ ฮะประมาณนี้พี่น้องอาจจะไม่มีสาระอะไรเล่าสู่กันฟังพี่น้องมาถ่ายเบิ้งห่วงเขา มะลิ105ให้พี่น้องได้ดูพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวไหน มันถอดห่วงหรือยัง ก็นี่แหละพี่น้อง อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผม